สิ่งที่ you ต้องคิดคือประสบการณ์ด้านนั้นที่รุนแรงที่สุดในชีวิตคุณ มันถึงจะทำตรงเนี้ย inner มันถึงจะแรง
ครับ
เข้าใจความหมายปะ
แต่แต่แต่ความหมายคือเอ็นคืออะไรจะหมายว่าคือให้แสดงแบบ
ไม
ถ้าเป็น่ท่า
มันไม่ใช่ท่าทาง เมื่อไหร่ที่ you โฟกัสกับท่าทางปุ๊บอะ
ครับ
มันจะเป็นมันจะเป็นท่าทาง คือตอนเนี้ย body วิธี movement คุณเสียงคุณ มันมันแบบมันได้มาตรฐานแล้วไง แต่สิ่งที่คุณไม่มีคือ standard
มาตรฐานแปลว่าอะไรครับ อ๋อใช่ครับ
เออ มันได้มันได้ standard แล้วแต่สิ่งที่มันไม่มีคือนี่
ครับ ในอ๋อในใน
คือ
อืม
there's nothing there คือ there is something there คือมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น
ครับ
แต่แต่อย่างที่ you บอกคือ you พูด พอ you บอกว่ามันเป็น third person ทุกอย่าง make sense เพราะว่ามันเหมือนคนที่มองคนสองคน แล้วก็เข้าใจ แต่มันไม่มี
ฮะ
มันไม่มีอารมณ์ร่วม
คือฉันรู้สึกว่ามันแบบเหมือนกับเพราะว่าเขา refer แบบ she ใช่ไหมไม่ใช่แบบ you got on a plane อะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าเพราะเขาว่า she ก็มันเหมือนกับเหมือนเราเล่าให้ audience ฟังว่า she she got on a plane อะไรแบบเนี้ย
แต่ she อาจจะเป็น she ของคุณอะแต่คุณอาจจะฟ้องให้ใครฟัง เล่าให้เพื่อนสนิทฟังหรือเปล่า
ฮะ ก็อาจจะเป็นคนที่สนิทกับเรา
นึกออกปะคะเป็นคนที่สนิทแล้วเลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแบบ
เราก็เลยเล่าให้
ใช
แบบ
่
ให้ให้มีความรู้สึกได้มากกว่าจะไปเล่าให้แบบ
เออ ใช่
ฮะ
แต่ทุกครั้งที่พูดคำว่า she อ่ะ คือพูดให้เพื่อนสนิทฟังจริงนะ แต่ she อ่ะรุนแรงมาก ผู้หญิงคนนี้ทำให้เจ็บปวดมาก ต้องเห็นตรงนั้น
ครับ ครับ
อืม ต้องมีคนนั้น เพราะฉะนั้นครูคือผู้ชายที่ถูกทำร้ายถูกปะ
ครับ ถูกใช่ครับใช่
โอเค
ที่เห็นครับ
อ่า ทีนี้พอเวลาเราถูกทำร้าย วิธีที่ร้องคืออะไร ร้องเพื่ออะไร
ฮะก็คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยเทมจะรู้สึกแบบว่าร้องร้องเพราะแบบเหมือนกับ
ร้องเพราะอะไร ต้องตัวเองต้องตีทั้งเพลงนะ
มัน
even though ไม่ได้ร้องตรงนั้นก็แล้วแต่ถึงท่อนนั้นไม่ใช่ของ
ครับ
you ไม่งั้น you จะ feeling ไม่ต่อเนื่อง you keep อารมณ์ได้
ครับ
แต่ว่าพอเวลาช่วงที่เขาร้องนั้นน่ะ จริง ๆ แล้ว mood มันไม่ใช่แบบนั้น มันจะไม่ต่อเนื่อง มันจะไม่ continue
ฮะ
อืม
ก็คือแบบหมายว่าตอนตรงตรงพวก verse นะฮะตรงที่ไม่ใช่ chorus ฉันรู้สึกว่ามันแบบมันมันแบบ อ่อนอ่อนอ่อนนิดนึงเหมือนกับว่าแบบ
อ่อนเพราะ
อ่อนเพราะว่าแบบเหมือนกับเราเล่าว่าเราเจ็บแต่เราเขาเขาทำให้เราเจ็บแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในหัวใจเราแต่ตรงนี้มันเหมือนกับว่ามาแบบแต่ว่าแบบ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้ละแต่ฉันฉันฉันแข็งแรงได้ไม่ไม่โดยที่ไม่ต้องมีคนเนี่ยอะไรแบบนี้
อ่า
ฮะแต่ว่าตรงกลับมาตรงนี้ก็แบบเหมือนกับว่าเออแบบว่า ก็เป็นเซ็กซ์แล้วก็กลับมาเป็นแบบก็คือไม่ต้องฉันหาคนอื่นก็ได้อะไรแบบนี้ประมาณนั้น
อ่าอ่า อืม จริงเหรอ
ฉันฉันรู้สึกว่า
แต่จริงๆเขาไม่ได้ไปหาคนอื่นเลยนะ
คือ คือไม่ไม่ไม่ใช่แบบหาคนอื่นแต่หมายว่าแบบเหมือนกับยูทำยูทำมาแบบบ่อย มากแล้วฉันฉันไม่อยากจะแบบ say goodbye อะไรอีกแล้วแบบคือฉันไม่ต้องการคือถ้าจะไปก็ไปเลยอะไรแบบนี้ ฉันรู้สึกว่า
ไม่นะแต่เรามองว่า จะไม่ให้ไม่ให้เขาไปแล้วอะคือ
อ๋อเหรอ
มันมันไม่มันไม่ไปแล้วมัน this is gonna be the last time I will fix this broken thing, repair your broken wings. คือเพลงเนี้ยที่ร้องมันเป็น sacrifice มากนะนึกออกปะมันมันคือมันคือการที่บอกว่า you ทำฉันเจ็บแค่ไหนก็แล้วแต่ how painful I feel, but I fix you. เจ็บขนาดนี้ยังยัง
อืม
take care เขาอยู่เลยอะเพราะฉะนั้นมันต้องมี
อืม
passion ตรงนั้นปะมันต้องมีความรุนแรงตรงนั้นที่แบบว่า
yeah ว่าเรารักเขามากมากๆแบบว่าแบบไม่
ใช่ ไอความ sexual ถึงบอกว่า เพราะอะไร you ถึงต้องใช้คนคนนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้น you ต้องมีหนึ่งคนตรงนั้นของคุณที่แบบ you รักมากไม่ว่าเขาจะ hurt you แบบ ten times twelve times forever,
อืม
you ready to go back and fix it
ready to fix everything, repair ทุกอย่างแล้วก็
and the fix เอ่อวิธีการ fix คือวิธีนั้น แล้วทุกครั้งที่มัน fix มัน work ทุกครั้ง อืม
อืม
โอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องมีคือคนคนนั้น มีหนึ่งคนในชีวิตจริงของเทม
in ใน ครับ
นึกขึ้นมาหนึ่งคน
โอเค
เห็นภาพชัดขึ้นปะ
yeah
Sure?
yeah yeah
Okay, good. Okay, done.
แล้วก็ออก that's it เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ใช่เพราะตอนนี้ you ได้ who แล้วว่า you เป็นใคร
yeah
ถูกปะแล้ว forget about audience or best friend
ครับ
แต่ she ตอนเนี้ยที่พูดอ่ะคือพูดถึง she อ่ะพูด explain about how how she is เลยอะ explain about this relationship คืออธิบายเกี่ยวกับ
อืม
relationship นี้
ครับ
เพราะฉะนั้น โอเค เพื่อนที่ฟังอ่ะ มันไม่ได้มีผลต่อเราอยู่แล้ว เขาไม่ได้feed อะไร back กลับมา แต่คนที่ feed จริง ๆ คือ she ที่ให้ที่ให้อะไรเรามาให้ความรู้สึกเรามา
ครับ
เพราะฉะนั้นภาพของของ
ครับ
she ต้องชัด ทุกครั้งที่พูดคำว่า she มันจะต้อง strong มันจะต้องเห็นว่าผู้หญิงคนนี้คือใครสำหรับเรา ความหมายมากแค่ไหน
อืม
ทุกครั้งที่พูด she คือเขา break your heart กี่ที you ก็
she หรือ your หรืออะไรแบบนี้ฮะแบบ
yep yep มันคนเดียวกัน
ฮะ คือต้องคือคือหมายว่าแบบไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้หมายว่า act ทางท่าใช่ไหมผมแต่ว่าแบบทางแบบ
Inner inner
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ว่าว่าอย่างไง เดี๋ยวรอดู exercise แล้ว you จะ get
โอเค
แต่ว่าต้องเห็นภาพให้ชัดเจนกับว่า you เป็นใคร you ต้องมองให้เป็น
yeah
acting อ่ะ อย่าเพิ่งมองเป็นร้องเพลง ตอนนี้ลืมเรื่อง singing dancing ไปก่อน
โอเค
มองว่าเราเป็นตัวละครตัวเนี้ย
โอเค
เราถูก abuse มาหลายรอบมาก แต่ไม่ว่าจะแค่ไหน sacrifice มา มา เข้ามา I embrace you, fix you นู่นนี่
โอเค
โอเค
ได้ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คนถัดไป